วิถีไทย วิถีพุทธ ช่วงถามด้วยใจ ไขด้วยธรรม โดยพระคุณท่านพระอาจารย์สุธรรม สุธัมโม วัดป่าหนองไผ่ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
หมอไปนอนอยู่บ้านตาดเป็นไงล่ะบ้านตาด แน่นไหมในครัวแน่นไหม
แน่นมาก
ต่างคนต่างมุงต่างคนต่างแปะเอาผ้าเอาอะไรต่ออะไรแปะก็เป็นที่มุงบังแล้วก็อยู่กันละทีนี้โอ้คุยกัน กับหมู่คณะคุยกับคนนี้ก็คุย บอกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยกับพระเดี๋ยวนี้เนี่ย จะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของหลวงตา แล้วก็ไม่มีโอกาสแล้วด้วยที่จะไปรู้จักตัวตนที่แท้จริงของหลวงตา ก็จะเจอเห็นแต่หลวงตาแบบนี้เท่านั้นแหละ แต่จริงๆแล้วแบบนี้ไม่ใช่ลักษณะของหลวงตา ไอ้ทุกวันนี้ครับว่าในลักษณะท่านจะดูแลธาตุขันธ์ท่านเองก็ยังไม่ไหวเลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแวดล้อมท่านก็ปล่อยวางหมดคือทุกวันนี้ท่านปล่อยวางหมดแล้วเพราะฉะนั้นคน บางทีคนใหม่เนี่ยที่ยังไม่เคยพบไม่เคยรู้จักหลวงตาแต่เก่าก่อน พอมาเห็นแบบนี้แต่บางทีมันก็จืดจางไป แต่จริงๆแล้วหลวงตาไม่ใช่อย่างนี้ แต่มันไม่มีหนทางแก้ไขแล้ว คนมันมากมายไก่กองอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต้องตัวใครตัวมันใครจะรักษาตัวได้มากขนาดไหนก็ ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักรักษาตัวเองก็นั่นแหละก็จมไปทั้งนั้น ความเมตตาของหลวงตาเนี่ยเหลือล้น แต่ท่านดุท่านก็ไม่ใช่ดุด้วยความปรารถนาร้าย ดุด้วยเมตตา ท่านดุด้วยปรารถนาให้พวกเราดีนั่นแหละให้พวกเราได้อัตได้ทำนั่นแหละ เพราะฉะนั้น คำที่ว่าพวกเราว่าดุดุนั่นแหละล้วนแต่ธรรมะของท่านท่านพูดท่านคุยอะไรต่ออะไรนี่ก็ล้วนแต่เป็นมงคลทั้งนั้นเนี่ยออกมาจากปากท่านแล้ว